สวัสดีครับ ตอนนี้KokkokNews ก็อยู่ที่ร้านน้ำเพชรก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ตอนนี้ก็ หยุดร้านแล้วนะครับ นี่เก็บโต๊ะเก็บก็ ไม่ปิดครับ <laughs> เข็ดแล้วกับคำว่าปิด <laughs> ครับ นี่เก็บร้านเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยกับน้องนัทกับพี่เพชรสักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับ น้องนัทนะครับ ว่า น้องนัทมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้องนัทครับ
สวัสดีจ้า
น้องนัทครับนี่น้องนัทนะมาแต่ก่อนน้องนัทขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดตอนมาอยู่ใหม่ๆที่บ้านลุงพลเนี่ยน้องนัทขายอยู่ตรงไหนนะ
ครับ ตรงข้างบ้านลุงพลเลย ติดกับบ้านใช่ที่มี
โอ้ที่ ติดกับร้านป้าถอน
ใช่ติดกับร้านปลาถอนนะตรงนั้นติดกับร้านเสื้อผ้านะอยู่ตรงนั้นค่ะ
อ๋อครับ ครับ แล้วตรงนั้นทำไมถึงได้ย้ายมาตรงนี้ครับ
ที่ย้ายมาเพราะมันคับแคบเนาะตรงนั้นอะ
อืม
ไม่มีที่ให้ลูกค้านั่ง
อืม
แล้วก็ มันมีปัญหานิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
ก็คือมันคับแคบมันไม่สะดวกแล้วใกล้ถนน
ค่ะ ค่ะ ใกล้ถนนฝุ่นเยอะ
ครับฝุ่นเยอะด้วยเนาะ
แล้วบางทีแขกทานก็ไปนั่งบ้านลุงพลแขกลุงพลมาก็ไม่มีที่นั่ง
อ่า อืม
เราก็เกรงใจเขาเนาะ
อ๋อ อ๋อครับครับเพราะ FC มาก็บ่อยเนาะมาเยอะแถวนั้นนะ
เกรงใจลุงพลเขา ใช่ใช่ FC ของลุงพลมาก็มาเยอะ แล้วมันคนก็มานั่งกินที่ร้านมันก็เนาะ
ครับ ครับ
ก็เลย
แล้วน้องนัทอะมาอยู่ตรงนี้นี่มาอยู่ได้ยังไงใครแนะนำครับนี่มาตั้งร้านอยู่ตรงเนี้ยครับ
อ๋อ ตั้งร้านอยู่ตรงนี้พอดีหนูก็นอนอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะ
ครับ นี่ครับอ๋อเนาะ
เช่าเต็นท์นอนอ่ะ เมื่อก่อนอย่างล็อกของ
อ๋อ คือแต่ก่อนนี้เราเช่าเต็นท์นอนอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ไปขายอยู่ทางนู้น
ใช่ค่ะ ใช่
ขอถามหน่อยครับคันนี้เช่าเต็นท์นอนนี่ เช่ายังไงครับราคาเท่าไหร่
เออ หนูไม่มีเต็นท์เนาะ ไม่มีเต็นท์
อืม
ทั้งเต็นท์ทั้งค่าที่วันละ100ค่ะ
อ๋อวันละ100
วันละ100
ทั้งเต็นท์ทั้งค่าที่ใช่ไหมครับวันละ100ก็คือเรามานอนอยู่นี่
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วไปขายอยู่ตรงหน้าบ้านลุงพลนู่น
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้พอเราตัดสินใจว่าย้ายจากตรงโน้นมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ค่ะ ย้ายจากตรงนู้นมาอยู่
ใครแนะนำให้มาอยู่มาตั้งร้านอยู่ตรงนี้
ก็ เขาไม่ได้แนะนำหรอกคือก็ต้องขอบคุณพี่พอลลี่เนาะเจ้าของที่อ่ะ
อืม อืม
เจ้าของที่ ว่า ปกติกฎของเขาก็คือห้ามขายอยู่ในนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เพราะว่าตลาดมันก็อยู่ข้างนอก ก็เลยบอกเขาว่าตรงนู้นมันไม่มีที่ลูกค้านั่ง
อ๋อ อืม
ก็ขอเช่าตรงนี้ละกันเขาก็
ครับ
จะให้ค่าเช่าให้เราสวนยางทั้งล็อกเลยค่ะ
อืม
คือเดือนละ3,000
เดือนละ
3,000
เราเช่าเดือนละ3,000ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เราสามารถขายของได้เลย
ใช่ขายของ
ในบริเวณนี้ใช่ไหมครับเนี่ยล็อกหนึ่ง
ค่ะ ล่องยางเนี่ยค่ะ
ร่องยางร่องหนึ่งเนี่ยนะครับระหว่างต้นเนี่ยนะครับ นี่นะครับนี่
แล้วก็ถึง
ระหว่างร่องยางร่องหนึ่งยาวลงมาครับ
ค่ะ แล้วก็ถึงข้างหลัง
นี่ นี่ครับยาวไปถึงข้างหลังโน่นถึงกอไผ่โน่นนะครับ
เดินไปดูก็ได้ค่ะขอเด็กอยู่
ครับ ตอนนี้ก็คือเราเช่าเดือนละ
ค่ะ
3,000ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดือนละ3,000
โอ้อันนี้คือค่าเช่า
ค่ะเดือนละสาม ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วก็เป็นที่นอนด้วยตอนนี้จากกลางเต็นท์นอนก็ไม่ได้
ก็ ไม่ได้กลางแล้วก็มีกระสอบ
ไม่ได้กางแล้ว ครับ ก็มีรังเป็ดขึ้นมาแล้วนะครับ
ลังมีรังเป็ดค่ะ
สร้างตัวขึ้นมาได้
ค่ะ
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ว่าให้มีถึงทุกวันเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีอะเนาะเราก็ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆสร้าง
ครับ ครับ
อะไรที่เราไม่มีเรามีแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นก่อน
ครับ
เราไม่มีเราก็เอาแค่ไหนแค่นั้นก่อน
ครับ
อืม
น
แล้ว
ี่แหละครับก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้องนัทนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะบอก FC ว่าตอนนี้ร้านน้องนัทก็คือปิดละเอ้ยเก็บร้านแล้วนะครับขายของเสร็จแล้วนะครับ
เก็บร้านนะคะไม่ได้ปิดร้านยังขายอยู่ค่ะ ตอนนี้
ก็คือไม่ได้ใส่แมสนี่ก็เพราะว่าปิดร้านแล้วน้องนัทก็จะอยู่กับพี่เพชรสองคน
ค่ะ เพราะว่าปิดร้านค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
คือก๊อกก๊อกนิวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็เลยพอดีเห็นน้องว่างอยู่ก็เลยแวะเข้ามาคุยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เงียบๆเนาะบ้านลุงพลอะเนาะพี่ก๊อกเนาะ
ครับครับ
แล้วก็คือมัน save ได้หลายอย่างอะถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ย พี่ก๊อกค่าบ้านค่าที่ค่าเช่าที่ร้านขายของมันก็ตกเดือนเป็นหมื่นกว่าบาท20,000 เลยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
คืออยู่อย่างนี้ค่าบ้านอย่างเดียว3,000คือเราก็อยู่ได้แล้วนะ
ครับ ครับ
อยู่แบบพอเพียงเนาะเพียงพอ
ครับผมครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็เราก็ค่อยขยับขยายต่อไปครับก็คอยติดตามดูนะครับว่าน้องนัทกับพี่เพชรนะครับ
ขยับขยายใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะมีการพัฒนามีการ
ใช่
จากจุดเดิมขึ้นมายังไงนะครับจากเมื่อก่อนเป็นนอนกับดินกินกับทรายตอนนี้ก็ได้นอนบน
ค่ะ ใช่ บน
บ้านแล้วนะครับ
ค่ะ แล้ว